ชีวิตพี่น้องทำไร่ทำนาเนี่ยวันนี้ข้าวเปลือกหอมมะลิพี่น้องเกวียนเท่าไหร่เมื่อวานผมเข้าไปในหลายๆพื้นที่ที่เป็นหมู่บ้านเขาบอกว่าไอ้ตอนที่ข้าวมันไม่มีโน่นมันขึ้นไปหมื่นหกหมื่นเจ็ดแต่ปรากฏมันไม่มีข้าวแต่เวลามีข้าวเนี่ยหรือประมาณหมื่นหนึ่งหมื่นสองวันนี้ไทยภักดีประกาศชัดเจนนะครับว่า พี่น้องทำไร่ทำนาโดยเฉพาะพี่น้องชาวนาข้าวหอมสุรินทร์เป็นข้าวหอมที่ถือว่าขึ้นชื่อราคาขนาดนี้พี่น้องอยู่ไม่ได้หรอก เรายืนยันว่าพี่น้องถูกเอารัดเอาเปรียบพี่น้องชาวนาถูกกดขี่นะฮะแต่ไม่มีรัฐบาลชุดไหนเอาจริงเอาจังในการแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างของราคา ส่วนใหญ่แล้วก็เอาเงินภาษีประชาชนมาแจกแล้วก็ปล่อยไปให้โรงสีรวยพ่อค้าส่งออกข้าวรวยไหมรวยพ่อค้าผลิตข้าวถุงขายรวยไหมรวยและชาวนาล่ะจนพรรคไทยภักดีจึงประกาศว่าเราจะเข้าไปปรับโครงสร้างราคาข้าวเปลือก โดยให้หลักประกันที่ข้าวเปลือกหอมมะลิราคาไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเกวียนฮะและผมต้องย้ำตรงนี้นะครับว่าเราไม่ใช้ภาษีประชาชน เราเข้าไปปรับโครงสร้างราคาหมายความว่า เราจะทำให้ราคาให้มันสัมพันธ์กับความเป็นจริงเพราะวันนี้พี่น้องชาวนาขายข้าวเปลือกโรงสีเป็นตัวกำหนด โดยที่ผู้ส่งออกไปอ้างราคาตลาดโลกทั้งๆที่ข้าวสารในประเทศส่วนใหญ่มันอยู่ในประเทศราคามันแพง คนไทยกินข้าวสารแพงนะครับพี่น้องคนไทยกินข้าวหอมมะลิราคาแพงแต่พี่น้องชาวนาผลิตข้าวหอมมะลิที่เป็นข้าวเปลือกราคาถูกเราจะเข้าไปปรับโครงสร้างราคาข้าวเปลือกโดยเฉพาะข้าวหอมมะลิไทยเป็นข้าวหอมมะลิที่ดีที่สุดในโลก พี่น้องชาวนาต้องขายข้าวเปลือกได้ไม่น้อยกว่าเกวียนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทโดยที่ไม่ต้องเอาภาษีของพี่น้องประชาชนมาอุ้มหรือมาใช้จ่ายแม้แต่น้อย